แจกพิกัดร้านซีฟู้ดเปิดใหม่ย่านแม่ริมที่ครัวกินเหมาะเวอร์แซลมอนย่างสดแลกกันสดใหม่จะนี้เลยเจ้าเนื้อหวานจุ้ยป่ามงป่าหมึกกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆเนื้อเด้งๆจะนี้เลยเนาะปูม้าปูทะเลตัวใหญ่คัดไซส์เนื้อแน่นๆยังเหมาะซีฟู้ดเลเวอร์เปียกขแจแล้วปรุงมาเลยวันนี้ป้าปาสุเขาไปสู้กันที่ร้านน้องแหวนซีฟู้ดร้านอยู่ในโครงการไดนาสตี้เยื้องแมคโครแม่ริมเปิ้ลจะเป็นร้านขายอาหารทะเลสดอาหารทะเลแช่แข็งทุกอย่างเริ่มต้นที่ซาวเดียวมาเหมาะจะนี้เลยเนอะครัวซาวเดียวมีให้เลือกสปะกุ้งหมึกลูกจงลูกจิ้นปีกไก่เอ็นข้าวไก่แมงทอดปลาหมึกแห้งมาเหมาะจะนี้กู้อย่างซาวเดียวครัวทะเลโคตรเหมาะกุ้งหอยปูป่าคัดสดใหม่ตึงวันส่งตรงจากแพป่าคุณภาพเกินคุ้ม
ปู ซี ที่นี่ ครัว ขจาย
ปุ่งมานะแม่โปเปิดร้านใหม่เล้งหมูซื้อ1แถม1โล80เหลือโลแค่40 ลายเสือตัวหลวงๆเหลือโลแค่350 ขี้ค้านยากกินคนเดียวเปิ้ลก็มีบริการปิ้งย่างตัวเนอเตื้อละซาวเดียวเป็นเปิดตึงวันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง2ทุ่มตีจอดรถก็ปะเลอะปะเตอไผ่ไก่มาตังเพก็ลองมากอยพะเนอ
กุ้ง ไผ่ หาน